โยเดว่าซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Passed Out นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Passed Out นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ไปกด Google มาแล้วนะครับมันอ่านว่า Passed Out นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ Survival บวก Battle Royale นะฮะท่านผู้ชมนะ บนโลกที่ล่มสลายแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับคนแล้วก็ซอมบอย <laughs> ซอมบี้นั่นเองไม่ใช่ซอมบอยเย้เฮ้ยแต่รู้สึกว่าผู้พัฒนามันแบบคล้ายมาจากเจ้าตัวเกม H1Z1 หรือเปล่าวะคนดูแบบรูปแบบการเล่นคล้ายๆกันน่ะผมจำได้เลยนะไอ้ feel หัวแดงอย่างเงี้ยหมวกกันน็อกหัวแดงเนี่ย แนวคล้ายๆกับWarZ DayZ เลยว่ะเอาว่ะ Next Zone Move เฮ้ยมีคนมา เอาดิ Come on bro เฮ้ย มาดิครับน้อง มาดิครับน้อง มาดิครับน้องโคตรตึง โอ้โห โอ้โหโคตรเดือดเดือดจัดเลยตอนนี้วงมาแล้วคนดูนะเดี๋ยวเก็บของก่อน มันกดปืนไงวะอ๋อโอเคกดเลข1เลข2กดเลข2อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยอันนี้กระสุนอะไร AR 15น่าจะเป็นพวกกระสุนในนี้นะเฮ้ย ตกใจ มาดิครับน้องมาดิครับน้องเป็นไงล่ะล่วง เฮ้ยเมาส์มันไวไปว่ะเมาส์มันไวไปว่ะคนดูแป๊บนึงผมปรับเมาส์ลงก่อน เฮ้ย เฮ้ยทำไมปืนมันส่ายจังวะ เฮ้ยปืนดีอันนี้ เอาว่ะ ปืนสีฟ้าน่าจะเป็นปืนดีนะคนดูนะเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแป๊บๆเฮ้ยเก็บปืน โอเค เก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยกระเป๋านี้น่าจะ work นะคนดูนะอันนี้มันเล่นออนไลน์ได้นะคนดูแล้วก็ออฟไลน์ก็ได้นะกด Tab อ๋อ Tab ดูของสินะโอเค กระเป๋า medium ไว้เราได้มาแล้วกระเป๋า medium กดใช้ยากดอะไรนี่ฮึ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
3 4 E ไม่ใช่อ๋อกดใช้ยานี่ไง อ๋อกด Y กด T คืออะไรอ่ะอ๋อ T ก็ใช้ยา Y ก็ใช้ยาโอเคโอเค นี่วงอะวงจะมานะคนดูนะ เฮ้ยไปดีกว่าคนดู เฮ้ย เฮ้ย เอาดิเอาดิเฮ้ยเราไม่มีหมวกนี่มาคนดู วันนึงผมวิ่งเข้าไปหาหมวกก่อน นี่หมวกโอเค AR ไหมกระสุน AR สวยเก็บยงเก็บยามาก่อนเฮ้ย ชอบว่ะแนวนี้ไปดีกว่าคนดูมันจะมีซอมบอยด้วยนะคนดูนะซอมบอยซอมบี้อ่ะ แต่ทุกคนอย่าได้กลัวนะครับเพราะว่าพี่มันคือตัวตึงตัวสุด วงกำลังมาแล้วดินี่โอ้นี่ภาพเฮ้ยภาพสวยนะนี่ผมปรับภาพสุดหมดเลยนะชีดภาพแม่งสวยจัดประหลัดคิกสวยคิกประหลัดจัดว้าว เอาว่ะเอาว่ะมาดีมาดีครับน้องซอมบี้ไหนก็มาเถอะ เฮ้ยมันแนวเหมือน Z1 Z1 H1 เลยว่ะใช่ไหม ผู้พัฒนาเดียวกันเปล่าวะคนดูใครรู้บอกด้วยผมว่าน่าจะใช่แหละแค่เปลี่ยน engine ใหม่นะนี่ภาพนี่แต่ว่าภาพก็สวยขึ้นเนาะดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วเก็บของเก็บยา วู้ฮู้ มีหมวกแล้วว่ะเฮ้ยไม่แวบนะ อยู่ไหน เอาดิเอาทำไมปืนมันส่ายจังวะคนดูยิงโดนอย่างยากเลยเป้ามันส่ายอ่ะคนดูดูดิ ถ้าเราไม่กดเล็งขวามันก็ไม่ส่ายหรอกนะผมว่านะ คนเราชีวิตมันต้องเล็งนะสีฟ้าน่าจะเป็นปืนดีนะ ถ้าเป็นสีปกติมันจะเป็นสีแบบเงาขาวๆเทาๆเนี่ยนะคนดูนะ เอาว่ามีซอมบี้บ้างไหมหรือมีแต่คนนะ รู้สึกว่าจะมีซอมบี้นะ monster ด้วย เอ้ยเอาว่าเก็บของสักหน่อยโคตรึงโคตรเปรี้ยเลย <laughs> มาเดี๋ยวครับน้องถ้าอยากลองก็มาเลยครับน้องเฮ้ย ไอ้ปืนม่วงเฮ้ยโอ้โหกระเป๋าดีเป๋านี้เป๋าดีโอเคนี่ นี่เห็นไหม เอาวะเอาวะ เกมมันยังเป็น Early Access อยู่นะคุณดูแต่เปิดให้เล่นแล้วนะครับ ไปซื้อกันได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะสำหรับลิงก์โหลดนะ เอาวะเอาวะตึงเปรี้ยเลยว่า มันมีกดกิ้งกดอะไรกดสไลด์ไหมนี่คนดู กด control นั่งนี่หว่า นี่เราอยู่ขอบวงแล้ว วงกำลังจะมาแล้วเห็นไหม โอเค ไป hospital ดีกว่า เฮ้ยเอาว่ะนี่เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะเฮ้ยมันยิงกันอยู่เลย เนี่ย เคาะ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 โดนบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีซอมบี้นะแถวนั้นผมว่านะคนดู ต้องแจมต้องแจมวัยรุ่นมันต้องแจม <laughs> วัยรุ่นอเมริกาหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหซอมบี้เฮ้ยซอมบี้เมื่อกี้นี้มีซอมบี้ผมยิงซอมบี้ตายไปหนึ่ง นั่นไงนั่นไงนั่นไงซอมบี้มันกำลังแดกไอ้นั่นเลยคนดู เฮ้ย มีซอมบี้อันนี้ซอมบี้นะนี่คือซบซอมบี้ มันไปกินในนั่นมา ผมเก็บกระสุน AR เยอะๆก่อนคนดูตอนนี้ เก็บยงเก็บยาด้วย เฮ้ย จริงๆนะผมว่าไม่ขึ้น scope อะดีสุดคนดู สวย เก็บกระสุน AR ก่อนสีฟ้านะเป็นกระสุน AR กระเป๋าเราเต็มแล้วนี่ว่าไอ้สัส อ้าว โอ้ยแม่งยิงอย่างยากเลย เฮ้ย airdrop airdrop coming ไหน airdrop จะกำลังจะมาใช่ไหม รู้สึกว่าจะมีซอมบี้แถวนี้ด้วยนะคุณดูนะระวังให้ดีนะ โอเคตอนนี้เรามีกระเป๋าของดีอยู่แล้วนะครับกับปืนของดีอยู่แล้วนะครับ เรากด Tab ก็ได้นะเวลาเรามาหาของอย่างเงี้ยเราเลือกได้นะว่าเราจะเอาอะไรนะ นี่กดคลิกขวาเอานะครับว่าเราจะเก็บอะไร ไม่ต้องไปเอาหน้าจุ่มก็ได้นะ เกิดตรึงได้ยินเสียงซอมบี้มันด้วยว่ะ แถวนี้แม่งไม่น่ามีคนนะดูทรงแล้ว อ้าว อยู่ไหนกันหมดครับสุดหล่อเว้ยตรงนี้มันตันเฮ้ยได้ยินเสียงฮอ ได้ยินเสียงฮอไปดิไปดิไปดิ เฮ้ยโหมันยิงกันแถวนู้นเลยคนดูแมวเราไม่ยุ่ง <laughs> เราจะไม่เข้าไปแจมครับเอ้ยเอาซอมบี้โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าทำไมซอมบี้มันเริ่มมาเยอะแล้ววะคนดู แปลกๆแล้วเฮียทำไมซอมบี้แถวนี้เฮ้ย ซอมบี้มา ซอมบี้มาซอมบี้มาโอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียเว้ยกูตายโอ้กูตาย มีปืนไม่จะเพียอะไรมานะโอ้โหปืนก็เอาไม่อยู่หรอกคนดูนะวิ่งอย่างเดียวนะรอบนี้ The fuck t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 he fuck โหตรึงก็ตรึงซอมบี้อ้าว มาดิครับน้องมาดิครับน้อง เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตกใจโอ้ย เนอะ <laughs> แต๋วไปหน่อยขอโทษทีคนดู โคตรแต๋วเลยอ่ะพี่โคกแม่งแต๋วจัดเลยอ่ะ เออเอาดิเอาดิปรับเมาส์ให้มันแรงๆไวๆหน่อยเฮ้ยอันนี้ AK เอ้ย AK น่าจะ work กว่าไหมวะคนดู เออ AK น่าจะ work กว่านะผมคิดว่านะ AK มันจะดิ้นไหมเนาะปืน อ้าว ล่วง เก็บกระสุนก่อน กระสุนก็ยานะคนดูนะกด Y คือใช้ bandage ใช้ผ้าพันแผลนะกด T คือใช้ยากล่องใหญ่นะครับคนดูฮิวนี่กด Y กับ T นะแล้วแต่ว่าเป็นของแบบไหนนะครับ กด E เก็บของนะหรือว่าจะไปเดินไปใกล้ๆของนี้กด Tab ก็ได้กด Tab ดูก็ได้นะจะมีของให้เก็บนะ กด Control คือย่องนะคนดูนะนั่งเขาเรียกว่านั่ง มีคนเปล่าวะ นี่ผู้เล่นอยู่ฝั่งขวานะคุณดูนะ ไม่มีของอะไรให้เก็บเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเรามีแล้วคนดู ในกระเป๋ามีแล้วเฮ้ยปืนอะไรวะ เอาว่า กระสุนผมก็เยอะอยู่นะ คนมันไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย อย่ามาปล่อยเหงาไม่ได้นะบอกก่อน เอวขึ้นด้านบนได้นี่หว่าคนดูเดี๋ยวเราไปขึ้นด้านบนดีกว่าเผื่อมันปล่อยซอมบี้ลงมาอีก เดี๋ยวเราโดนแดกอีกเมื่อกี้ คือตรึง แต่ภาพสวยนะภาพใช้ได้เลยนะครับถ้ามือถ้าแบบคอมใครกากๆนี่ <laughs> อย่าหวังนะครับท่านผู้ชมนะว่าจะเล่นได้นะครับดีนะคอมพี่มันแรง อ้าวเหี้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นฝั่งไหนวะฝั่งนู้นแน่นอนเลย นี่มันไกลไปมันขึ้นได้เหรอฝั่งนั้น เฮ้ยคนหายไปไหนหมดวะ ระหว่างทางแล้วระหว่างนี้เราก็เดินสำรวจไปพลางๆนะคนดูนะ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นดีๆก่อน วงมันเริ่มบีบแล้วแหละผมคิวไปแค่ไป9แล้วนะคนดูนะ อุ้ยเสียงแม่งซอมบี้แม่ง ร้องระงมเลย <coughs> ไม่ต้องร้องน้องเดี๋ยวพี่จะทำให้ท้องทุกวัน เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยทำไมไม่โดดขึ้นไม่ได้วะ ปะโถ ไม่เชฟ ปึ๊บเอ้ย เอาว่าโคตึงโคตึงคุณได้ที่ซุ่มแล้วคนดู รับรองรอบนี้ซอมบี้มาไม่ถึง วงบีบมาแล้วโอ้วงอยู่กับเราด้วยเอาว่า
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
Battle Royale Battle Royale เฮ้ยแวบๆอุ้ยซอมบี้ตรงนั้นเต็มเลยคนดูดูดิ อ้าวมีคนโดนซอมบี้กัดอยู่มุมบนซ้ายมือคนดู หน่อนี้เฮ้ยได้ยินเสียงปืน เราอยู่มุมดีแล้วตรงเนี้ย ไหน นั่นไงนั่นไง ยิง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  มันมีคนฝั่งนั้นอะยิงยิงยิงเข้าไปเลยอัดอัดอัด เฮ้ยตรงนี้อีกตัวนึง ตายสักทีเถอะไอ้วิน <laughs> โดนไหมนี่ มันเจ็บนักอยู่ตรงนั้นน่ะคนดูผมไม่อยากยิงเล่นว่ะ อ้าวตาย <laughs> วู้ฮู้เฮ้ยโคตรตรึงเลยว่ะพี่ ไม่อยากยิงเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวกระสุนหมดอ่ะคนดูเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เอาชีวิตรอดแถวนี้ก่อน พอผมได้ยินเสียงตีนก๊กเก๊กก๊กเก๊กเฮ้ย นั่นไงนั่นไง มาดิมาดิ ได้ยินอีกได้ยินอีก อยู่ด้านล่างนี่แหละ ชัดแจ๋วอะแถวเนี้ย เฮ้ยมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่มันหาเราอยู่คนดู แต่มันหาไม่เจอนะครับ แม่งเสียตีนแม่งอยู่ด้านล่างนี่แหละคนดู เฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแวบแวบเฮ้ย ไวซะด้วยนะไวซะด้วยนะ มาละ เป็นไงล่ะล่วง แต่มันมีตัวหนึ่งอยู่แถวเนี้ย อุ้ยซอมบี้แม่งเต็มเลยเอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าซอมบี้ขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ยมันมีตัวอยู่ข้างล่าง <laughs> มันมีตัวอยู่ข้างล่างโหซอมบี้มันปีนได้นี่หว่า ตาฟักตาฟัก ไม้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  เอาพกดีกว่าวะคนดู อย่างนี้ โอเค โอ้ยดูง่ายๆน่าเก็บกระสุนมาเยอะๆว่ะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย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 เอาเหี้ยล่วง <laughs> ตีน ไอ้ด้านล่างนั้นตายไปแล้วคนดู มีอยู่มีอยู่ อ้าวตายนะตายนะตายนะบอกก่อน เฮ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงน้องโอ้โหยิงซอมบี้ก่อนเลยคนดู หนึ่ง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 โอ้แม่งเอ้ยโลกว่ะโลกว่ะคนดู มันมีตัวนั้นอยู่ตัวหนึ่ง กระสุนกระสุน มาดิมาดิสวย โอ้แม่งตึงจัดเลยว่ะแถวนี้คนดูนะซอมบี้แม่งเต็มเลย โอ้ของ <laughs> สวรรค์ เฮ้ยมีระเบิดเฮ้ย นึกว่าซอมบี้ไปหมดแล้ว วันนึงผมเดินเข้าไปหาของด้านในก่อนดิ โอ้ยซอมบี้มันเยอะจังวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยคนดู โอ้โห โอ้โหมากันทั้งหมู่บ้านมากันทั้งกลม ฮัลโหลน้อง ปืนจะหมดและเด้อปืนจะหมดและเด้อ โอ้กระสุนควรเก็บมาเยอะจริงๆนะคนดูนะ เก็บมาหมดอะตอนนี้ กระสุนอะไรก็เก็บมา ไป โอ้ ผมจะแดกคนดูโอ้โห ทำไมซอมบี้มันเยอะเฮ้ยมันมีทางวิ่งให้วิ่งหนีเหรอ300กว่าเมตร จุดไหน300เมตรมึงอะ โอเคไปทางนี้200เมตรวิ่งหลบหนีใช่ไหมโอ้โหเหี้ยตีนแม่งเอ้ยโอ้ยหลบไปหลบไป หลบไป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  โอ้ พี่ชาย นี่มันให้ไป300กว่าเมตรนี่คือตรงไหนตรงนี้เหรอ ให้ออกวงเหรอ กูเสียงปืนระงมเลยแถวนี้ ไหน เฮ้ย ให้ผมวิ่งไปไหนนี่ทำไมมันขึ้นรูปเท้าอ๋อตรงนั้นไงตรงนั้นไงโอเค มาอะไรกูเอาอะไรกูเอา อะไรกูเอาวู้ฮู้อะไรพี่เอาน้องเอ้ยคนดูแม่งอย่างเยอะเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหข้างหน้าแม่งมาอย่างเยอะมาอย่างเยอะมาอย่างเยอะโดดรีบโดดรีบหนีโอ้ยหนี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 กดอะไรกดอะไรโอ้โห14 วิ โอ้โห14 วิกูจะตายแล้วเนี่ยคนดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหอย่าออกนอกวงอย่าออกนอกวงตายจะตาย เฮ้ยจะตายเอาโอ้โหน้ำใหม่เลย14 วิ <laughs> เอาดิเอาดิเออโอ้ยซอมบี้โอ้โหโอ้ซอมบี้บันดันผมออกนอกวงเอาเฮ้ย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 ตาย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 กูตายกูตายกูตายโอ้ ถามหน่อยมันจะชนะยังไงเอาคนดู <laughs> ติด top 1ก็จริงแต่ว่าตายนะครับคนดูอย่างนี้ก็ไม่เอา <laughs> มันจะเอามันจะหนียังไงผมถามก่อนคำเดียวเลยหนียังไง โอเคนะครับท่านผู้ชมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับสำหรับจะตัวเกม Passed Out นะท่านผู้ชมนะ ผมว่าน่าจะเป็นผู้พัฒนาจาก H1Z1 H1Z1 นั่นแหละนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเป็นเกมคอมนะครับไม่มีให้เล่นบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะส่วนใครที่อยากเล่นนะครับก็ไปโหลดกันมาได้นะครับ ส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วว่าเชิง 300,000 คนโดยเฉพาะเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติถูกกว่าเติมตรงในเกม 5-10% เลยก็ว่าได้ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้มิโคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึงเฮ้ยสนุกอยู่นะเกมนี้ Passed Out เอาว่ะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว